สวัสดีครับผมนายธิติพงษ์เนเรศนะครับ ชื่อเล่นเจมส์ครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี จบการศึกษาจากสกรอำเภอนากลาง อาชีพพนักงานราชการทหารเรือนะครับ หลังจากจบการศึกษามา ก็ทำให้ผมได้มีความรู้สอบเข้ารับราชการได้นะครับ คุณครูก็ใจดีมากครับ แนะนำความรู้ให้มากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโกศลลายวิรัตน์ ชื่อเล่นชื่อสนครับ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี จบการศึกษากศน.อำเภอนากลางระดับม.ต้น ปัจจุบันประกอบอาชีพเอกชนทำงานเกี่ยวกับตรวจสอบอุตสาหกรรมไฟฟ้า ปิโตรเคมี เช่น ปตท.บางจาก และโรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศ อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร และขอขอบคุณคุณครูเปีย หรือครูวัชรีคำอ้อที่ให้คำปรึกษาและคอยอบรมสั่งสอน ที่กศน.อำเภอนากลาง คุณครูทุกคนน่ารักทุกคนเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรัติรสภูมิสูงเนินนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำอิง อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำในตำแหน่งแคชเชียร์อยู่ที่ปั๊มเชลจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ที่สกรอำเภอนากลางในระดับชั้นม.ปลายค่ะ ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าสกรเนี่ยได้เปิดกว้างให้กับคนทุกวัยเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าน้ำอิงเองก็ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยนะคะ ได้ฝึกความรับผิดชอบ ความมีวินัยในตัวเอง แล้วก็ได้ประสบการณ์มากๆค่ะ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ ตัวเองสนใจจริงๆค่ะ คุณครูก็มีความเป็นกันเองนะคะ คอยบอกต่อกิจกรรมดีๆให้กับนักศึกษา คอยบอกต่อกิจกรรมที่สามารถจะมาพัฒนาศักยภาพของตัวเราได้ค่ะ คอยมอบความรู้ให้ แล้วก็ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกฤษณิภาแก้วอิน ชื่อเล่นโฟม อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ปัจจุบันทำงานที่เทศบาลตำบลนากลาง ตำแหน่งผู้ช่วยงานส่งเสริมสุขภาพและสาธารณสุขค่ะ โฟมเองก็จบจากกศน.ทั้งตอนต้นและตอนปลายนะคะ เนื่องจากเป็นคุณแม่วัยใสได้ลาออกจากโรงเรียนมัธยมที่เคยเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็ได้นำเกรดมาเทียบอ่าที่เรียนอยู่มาเทียบตอน ตอนต้นนะคะ ใช้เวลาเวลาเรียนอ่าหนึ่งปี และได้ศึกษาต่ออ่ามปลาย ใช้ระยะเวลาเรียนสองปีอะค่ะ พอจบก็เรียนต่ออ่าที่วิทยาลัยพิชยบัณฑิต คณะวิทยาวิทยาศาสตร์และสาขาสาธารณสุขชุมชนค่ะ พอจบมาก็ได้ทำงานที่เทศบาลตำบลนากลางเลยค่ะ ก็ขาดไม่ได้นะคะ คือขอขอบคุณคุณครูปูอ่าหรือคุณครูจันทราคำภูเงินผู้ให้อ่าคำแนะนำนะคะ แล้วก็ทางความรู้ค่ะ ก็ขออ่าเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่กศนอยู่นะคะ ก็โฟมเองก็ทั้งเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยค่ะ ไม่ได้เก่งอะไรเลย ใช้ความขยันอดทนค่ะแล้วขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ อาจจะพูดวกวนไปมาตื่นเต้นค่ะ ทั้งงานก็เยอะค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พอมีไว้ให้ลิงถือค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลทหารชีวินภูเวียงแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟ ปัจจุบันเป็นทหารเกณฑ์อยู่ค่ายศรีสองรักมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ครับ ก็ต่อจบมัธยมศึกษากศนมต้นกำลังต่อมัธยมศึกษามปลาย ต้องขอขอบคุณคุณครูวัชรีคำอ้อ ชื่อเล่นครูเปียครับ ที่ให้ความรู้ครับการสอนแล้วก็การสั่งสอน ไม่งั้นก็คงไม่จบครับ ขอบคุณครับ
ครับกับผมสิบตรีปฏิพัฒน์เรืองภูครับชื่อเล่นชื่อดิว อายุ ยี่สิบสี่ ปี อาชีพรับราชการทหารครับ จบการศึกษามัธยมปลายกศนอำเภอนากลางครับ ครับก็หลังจากจบการศึกษา ผมก็ได้มีความรู้ทั้งประสบการณ์หลายๆอย่างครับที่ครูอาจารย์สอนให้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเยาวเรศ ลาวิรัตน์ ชื่อเล่นชื่อมะเหมี่ยว เรียนจบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากกศน.อำเภอนากลางค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู และขณะนี้ได้กำลังศึกษาต่อระดับมัธยมตอนปลาย จากกศน.อำเภอนากลางเช่นเดิมค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูเปีย นางสาววัชรีคำอ้อ ที่คอยให้คำแนะนำและคอยให้คำสอนตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวละอองดาวแก้ววรรณศักดิ์นะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ กศน.ตำบลอุทัยสวรรค์ค่ะ ระดับประถมศึกษาค่ะ ศึกษาใกล้จะจบแล้วค่ะ ในอนาคตก็อยากต่อม.ต้น แล้วก็ม.ปลายให้จบค่ะ ขอขอบคุณคุณครูทุกๆท่านเลยนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำในทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูน้ำหวานนะคะ ที่ให้คำแนะนำหนู แล้วก็เป็นกับเป็นกันเองกับนักเรียนทุกคนมากๆเลยค่ะ ขอแล้วก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากเรียนกศนนะคะ ติดต่อที่คุณครูน้ำหวานได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยุพาวดีหงสีทอง มาทำการเกษตรที่บ้านค่ะ มาเป็นเกษตรอินทรีย์ แล้วก็มีหน่วยงานสกลมาให้การสนับสนุนส่งเสริมอาชีพค่ะ การทำขนม เอ่อ มีการแปรรูปจากการเกษตร โดยทางสกลก็ได้ให้การสนับสนุนอบรมส่งเสริมค่ะ เพื่อนสมาชิกก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชวีพลลำค่ะ อายุห้าสิบเจ็ดปี อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบ ตำบลกุดแห่ อำเภอ นากลาง จังหวัดหนองบัวลำพูจ้า ปัจจุบันก็มีอาชีพหนึ่งก็คือนวด นวดไทย นวดออย นวดแก้อาการนี่แหละจ้ะแล้วอีกอันที่สองก็คือค้าขายขนมข้าวต้มจ้ะ แล้วก็เรียนจบจากเอ่อกศนเอ่อกสกลตำบลกุดแห่ค่ะ คุณครูก็แนะนำดีมาก คุณครูสอนดีมาก ให้ความรู้เยอะมากค่ะ คือทักษะที่ได้มาใช้จากสกลก็คือทักษะเอ่ออินเทอร์เน็ต ใช้อินเทอร์เน็ตเอ่อโพสต์ค่า โพสต์ขาย โพสต์จั่งซี้ล่ะจ้ะ อินเทอร์เน็ต แล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ได้ทักษะเรียนรู้หลายอยู่จ้ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวิมล แก้วบุตรดีนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบ ปี จบการศึกษาระดับม.ต้น ที่สกอำเภอนากลาง ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน ที่จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ สำหรับตัวโบนะคะ จบการศึกษาที่สกอำเภอนากลาง ได้ความรู้และวิชามาประกอบอาชีพได้หลายอย่างมากเลยค่ะ โดยสำหรับคุณครู ให้คำปรึกษาแนะนำและให้ความรู้หลายๆอย่าง และสอนให้เรารู้จักวินัยและช่วยเหลือตัวเองในโลกความเป็นจริงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบริบูรณ์แสงคำมี เพิ่งเรียนจบจากสกลอำเภอนากลางนะครับ หลังจากเรียนจบมาแล้วผมก็ได้มาทำงานที่โรงงานน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ก็สนุกมาก ตอนเรียนก็สนุกมากเช่นกันครับ อยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่คอยอบรมให้ความรู้ตอนเรียนก็สนุกมากนะครับ กิจกรรมเยอะแยะมากเลยครับ ใครที่กำลังเรียนอยู่ หรือใกล้จบแล้วก็สู้ๆนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรวิทย์สาวิพัฒน์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษากศนนากลาง ทำงาน ทำงานปัจจุบันทำงานอยู่เทศบาลตำบลนากลางครับ ตำแหน่งผู้ช่วยพนักงานดับเพลิงและบรรเทาสาธารณภัยครับ ก็ขอขอบคุณคุณครูที่ได้บอกให้ไปเรียนจนจบม.ปลายนะครับและมีวุฒิมาเทียบเรียนเข้าทำงานเพื่อเข้าทำงานเทศบาลครับ ขอขอบคุณคุณครูวัชรีคำอ้อหรือครูเปียครับที่แนะนำมาได้จนได้จบวุฒิได้วุฒิได้มาทำงานในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบอกน้องๆหนูๆทุกคนครับ ที่ยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้วุฒิก็ขอแนะนำมาเรียนมาได้วุฒิแล้วนำไปเทียบไปเรียนต่อไปเอาวุฒิต่อนะครับ แล้วเพื่อทำงานนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสราขวัญ นิ่มละออ อายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นมัธยม ม.ปลาย ที่สกลตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง ศึกษาใกล้จะจบแล้วค่ะ ก็มีวางแผนว่าอยากศึกษาป.ตรีต่อ อยากเปิด ธุรกิจเป็นของตนเอง หรือไม่ก็เรียนต่อเป็นคุณครูค่ะ คุณครูน้ำหวานเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยค่ะ นักเรียนไม่มีอะไรคุณครูน้ำหวานก็จะหามาให้ เป็นกันเองกับนักเรียนมากๆเลยค่ะ หนูใจดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้เรียนกับครูน้ำหวาน ต้องขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้คำปรึกษาและแนะนำแนวทางที่ดีให้กับนักเรียน ถ้าใครสนใจที่จะมาเรียนต่อที่สกลตำบลอุทัยสวรรค์ติดต่อครูน้ำหวานได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยกอกอึบ สวัสดีครับ ผมพลทหารเดชฤทธิ์มณีฉาย ชื่อเล่นชื่อทิว อายุ ยี่สิบสาม ปี ประกอบอาชีพเป็นทหารครับ จบระดับชั้นม.ต้นครับ มีความประทับใจ อาจารย์ น่ารักทุกคนครับ เป็นกันเองเกือบทุกคนครับ ขอบคุณครับ